พี่เอาสองอัน นี่ครับ นี่ก็ก็ได้มาแล้วครับ ก็เป็นข้าวหลามเนาะ ก็ดีๆข้าวหลามนะทุกคน แล้วปกติเราขายที่ไหนบ้าง
อยู่หมดสาครนี่
แล้ว
ผมมานี่แค่วันเสาร์
วันนี้วันเสาร์ใช่ไหม
อยู่ข้างคอมเพล็กหน้าคอมเพล็กด้วยที่หนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็ที่ที่หนึ่ง
วันนี้ลงสองที่
ใช่ครับ
โอเคครับผมนึกว่าพี่ไม่เคยเห็น
นานๆทีพี่
นานๆทีใช่ไหมสวัสดีครับทีนี้อยู่กับน้องเนาะน้องก็มีข้าวหลามมาขายเนาะ ข้าวหลามอ่ากระบอกละ ยี่สิบบาทนะครับ น้องมาขายวันเสาร์วันเดียวนะครับ อ่าถ้าใคร มาแถวนี้ก็แวะซื้อได้เลยครับผมอยู่ข้าง บี จี สองครับ ตลาดสนามมวยไนท์บาซ่าครับผม น้องมาวันเดียวกัสสวัสดีกัส เขาบอกข้าวหลามอ่ากระบอกละ ยี่สิบบาทครับ ก็ อันนี้ของจริงนะครับ <chuckles> ของจริงนะแบบบางบางบางร้านเขาก็อาจจะดันตรงนี้ขึ้นมากลางเลยใช่ไหมเนาะ
ได้เลยค่ะ
ใช่ใช่อันนี้น้องก็ อ๋อไม่มีการดันนะครับ ก็ให้เต็มเต็มเลยนะครับผม นี่ก็เต็มเต็ม